สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคงเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับการยุบโรงเรียนใช่ไหมครับ โรงเรียนที่มีจำนวนนักเรียนไม่ถึง หกสิบ คน จะต้องถูกยุบควบไปรวมกับโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆกันอีกโรงเรียนหนึ่ง ซึ่งมีเด็กมากกว่านะครับ แต่คำถามก็คือว่าแล้วโรงเรียนขนาดเล็กที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล จะต้องถูกยุบรวมด้วยหรือไม่ และถ้าถูกยุบรวมเด็กๆเหล่านี้จะต้องไปเรียนที่ไหนครับ เรื่องนี้นะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีกรณียกเว้นเอาไว้ สี่ กรณีด้วยกันนะครับ คือกรณีแรกก็คือโรงเรียนที่สามารถบริการการศึกษาที่มีคุณภาพได้ กรณีที่สองก็คือโรงเรียนอยู่ในระยะห่างไกลเดินทางลำบาก กรณีที่สามก็คือโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่พิเศษ เช่นภูเขาสูง ชายขอบ แล้วก็ชายแดน และกรณีสุดท้ายครับก็คือชุมชนมีความต้องการที่จะดำรงรักษาโรงเรียนแบบนี้เอาไว้ครับ วันนี้ชีพจรข่าวจะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ไปดูโรงเรียนขนาดเล็กโรงเรียนหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลแล้วก็ไม่ถูกยุบ ไปฟังเสียงของประชาชนที่นั่น ไปฟังเสียงของครู แล้วก็ติดตามการดำเนินงานของรัฐบาล ว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับโรงเรียนขนาดเล็กที่ไม่ถูกยุบ และตั้งอยู่ในพื้นที่เขตกันดารแบบนี้ครับ
เดินข้ามสะพานนี้ไปก็จะเป็นหมู่บ้านของชาวลาหู ทุกๆเช้าพวกเขาจะส่งลูกหลานเดินข้ามสะพานมาที่โรงเรียนผาขวางวิทยา สาขาแควบัวดำ ซึ่งตั้งอยู่ไม่ห่างไกลจากหมู่บ้านของพวกเขามากนัก ขณะเดียวกันเราสังเกตเห็นว่ามีผู้ชายใส่ชุดลาดตระเวนยืนอยู่แบบนี้ เหมือนกำลังเฝ้าระวังอะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อมูลที่เราได้ก่อนจะเดินทางมา สำนักงานประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่งระบุว่านักเรียนส่วนใหญ่ครอบครัวแตกแยก บิดามารดาเสียชีวิต หรือถูกต้องโทษในคดียาเสพติด พวกเขาต้องอยู่กับผู้สูงอายุและมีฐานะยากจน บางทีมันก็อาจเป็นไปได้ว่า ถ้าไม่มีโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้ เด็กๆก็อาจจะเข้าไปพัวพันกับยาเสพติด แบบที่พ่อแม่ของเขาเคยพลาดมาแล้ว เราได้มีโอกาสคุยกับคนสองคน คนหนึ่งเป็นชาวลาหู พูดภาษาไทยไม่ได้ อีกคนเป็นครูที่สอนหนังสืออยู่ในโรงเรียนแห่งนี้ ผู้หญิงคนนี้ชื่อนากอ วันนี้เธอพาหลานของเธอมาโรงเรียนด้วย เราจึงอยากรู้ว่าทำไมเธอถึงอยากให้หลานของเธอได้เรียนหนังสือ เราจะขอให้เพื่อนบ้านของเธอช่วยแปลให้เราฟัง
เขาไปหาไม่ได้ไงเขาก็ส่งเรียนไม่ได้เพราะคนแม่ไม่มีเนาะเขาแม่ไม่มีไงเนี่ยแม่ไม่มีเขาก็อันนี้แฟนก็ไม่มีอีกมีแต่คุณยายคนเดียวก็ไม่มีใครเลี้ยง
สมมติลูกหลานไม่ได้เรียนหนังสือ เขาคิดว่าอนาคตจะเป็นยังไง
หนูยาน่าเสมาเฮโกเคยไกลก็เจอ มาเฮนนน่าเสมากาเฮโกหนูยาน่าเสมาสุกมันดาเวลา เขาบอกว่าไม่รู้ก็ไม่ดี เออเขาว่าไม่รู้ก็ไม่ดีเหมือนคุณยายอ่ะเขาไม่รู้หนังสือพูดภาษาไทยก็ไม่เป็นพูด มาสู่เรียก็มันขี่รถไปหรือว่าขี่รถไปก็ระบาดเมารถเมื่อกี้ว่าไง แล้วก็ ไม่มีตาด้วย
มันก็คงจะจริงอย่างที่นาก่อว่าการเดินทางเข้ามาที่นี่ยากลำบาก ขนาดเราที่นั่งรถยนต์เข้ามา แต่ก็ต้องใช้เวลาไปเกือบสองชั่วโมง จากตัวอำเภอเมืองเชียงราย โรงเรียนแห่งนี้มีจำนวนนักเรียนอยู่ สามสิบเก้า คน และครูอีก สาม คน แต่ไม่ถูกยุบรวมกับโรงเรียนผาขวางวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนแม่ และตั้งอยู่ห่างออกไปไกลกว่า สิบสอง กิโลเมตร เมื่อเป็นเช่นนี้ คุณครูที่ต้องสอนหนังสืออยู่ที่นี่ จะจัดการเรียนการสอนอย่างไรต่อไป
ครูปหนึ่งก็หนึ่งสองปปสามสี่ก็สามสี่ห้าก็ห้าหกแต่แต่มันจะเป็นงานที่ไม่ใช่ภาษาไทยนี่ครูต้องสอน วิชาหลักนะครับ ภาษาไทยคณิตศาสตร์ แล้วก็เป็นวิทย์กับสังคม อันนี้เป็นวิชาหลักแต่วิทย์กับสังคมนี้บางคนใครถนัดด้านไหนก็มาให้ความรู้
แม้การเรียนในวิชาการจะไม่เด่นมาก แต่ที่นี่เด่นในเรื่องทักษะอาชีพ
วันศุกร์นี้เราจะเป็นตอนเช้าเราจะเป็นจิตอาสา พวก พวกด้านคุณธรรมศีลธรรมแล้วก็พานักเรียนไปพัฒนา
ทักษะอาชีพด้วย อ๋อครับ
พอตอนบ่ายเราก็จะเข้ากลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือใครชอบงานทอผ้าทางกะเหรี่ยงก็มากะเหรี่ยงใครลาหูก็ลาหู
อ๋อ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นผู้กำหนดนโยบายการศึกษาของชาติ ได้ร่วมเดินทางและสัมผัสวิถีการเรียนรู้ของโรงเรียนขนาดเล็กไปกับเราด้วย เราอยากรู้ว่า
เราก็ได้ดูว่าจะทำยังไงที่จะ
ท่านจะทำอะไรต่อไปหลังจากนี้
พัฒนาคุณภาพการศึกษาได้ก็มีสองทาง ทางแรกก็คือใช้ระบบการศึกษาทางไกล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโอเบกสถานีโอเบกหรือสถานีของโรงเรียนไกลกังวล มีปัญหาเรื่องสัญญาณก็ต้องแก้กันตรงนั้น อีกส่วนหนึ่งนั้นเนี่ยครับทางโรงเรียนแม่ก็จะช่วยส่งครูที่ตรงกับวิชาบางวิชามาช่วยสอนเสริมให้ ในส่วนของภาครัฐเนี่ยเราให้เราก็ให้จากงบประมาณที่ได้รับมาเนี่ยก็จัดให้ แต่บางทีมันก็ยังไม่พอนี่ต้องยอมรับว่านักเรียนน้อยๆเนี่ยครับ รอยรายหัวเนี่ยคูณแล้วมันได้ไม่กี่สตางค์หรอก ถ้าต่อไปมีขนาดเล็กจิ๋วมากๆซึ่งจำเป็นต้องดำรงอยู่ ก็ต้องมาทบทวนกันเหมือนกันนะครับว่าถ้าเกิดจะช่วยเพิ่มจะช่วยกันยังไงหรือเปล่า
ยังไม่ได้อยู่ในโครงการ
นอกจากนี้ยังมีการเปิดเวทีเพื่อฟังเสียงของประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับโรงเรียนขนาดเล็กในชุมชน
ก็ไปเล็งไปว่า ทำอย่างไร เราจัดการศึกษาแล้วเนี่ยให้ลูกหลานเราเนี่ย
พวกเขาตกลงกันว่าแม้โรงเรียนจะมีเด็กมากหรือน้อยเท่าไหร่
มีคุณภาพการศึกษาเพราะผมเชื่อมั่นว่า พี่น้องทุกคนนะ
ก็จำเป็นต้องมีอยู่ต่อไป
ครับอยากให้ลูกหลานเราได้เรียน
เพราะการศึกษาจะทำให้คุณภาพชีวิตของลูกหลานดีขึ้น พวกเขาเชื่อกันว่าอย่างนั้น
คุณผู้ชมครับท่ามกลางความไม่เจริญและความยากลำบากแบบนี้ บางทีเราก็พบเห็นความเสียสละของคนคนหนึ่ง และความร่วมไม้ร่วมมือของคนอีกหลายคนนะครับ มันก็เหมือนกับโรงเรียนที่เราไปดูในวันนี้ ที่เราเห็นความเสียสละของคุณครู แล้วก็ความร่วมไม้ร่วมมือของชาวบ้านที่มาช่วยรักษาไว้ให้โรงเรียนแห่งนี้คงอยู่ต่อไป เพราะทุกคนเห็นตรงกันนะครับว่าการศึกษาเป็นสิ่งเดียวที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนได้ ยิ่งเป็นช่วงเยาวชนที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ยการศึกษาก็ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นและก็เป็นเกราะป้องกันที่จะไม่ให้พวกเขาเดินหลงทางไปในทางที่ผิดพลาด ยิ่งอยู่เขตชายแดนยิ่งมีโอกาสเสี่ยงที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการค้ายาเสพติด การเข้าไปมีโรงเรียนอยู่ในพื้นที่ เสี่ยงแบบนี้ก็น่าจะเป็นเกราะป้องกัน ที่จะไม่ให้เยาวชนเดินหลงทางไปในทางที่ผิดพลาดได้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ผมธรรมิสิทธิ์และบำรุงชัย และก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อน โอกาสหน้าคงได้ออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้สวัสดีครับ